ได้หรือไม่
เราจะ มาสอนลง YouTube กันครับ
ไม่ต้องสอน
สำหรับคนที่ ลงไม่เป็นครับ
ถ้าเกิดลงไปแล้วก็ลงไป
แล้วก็กดไปวิดีโอของฉันครับ แล้วก็กดตรงดาวน์โหลดนะครับ
ไม่เจอพ่อเด้อ อันนี้สร้างเซิร์ฟใหม่เล่น
ก็ต้องรอก่อนให้ภาพขึ้นครับ ขึ้นมาครับขึ้นมาแล้ว เราก็จะเอาคลิปนี้ลงครับ
เสร็จแล้วถ้าเกิดสร้างเครื่องเล่นเสร็จแล้วก็ดูแลสร้างอะไร
ผมขอไปลองไปดูคลิปก่อน
พิมพ์เขาดู ถ้าเกิดสร้างอะไรเสร็จแล้วมาสร้างอะไรต่อ พิมพ์
เราขอไปดูคลิปกัน คลิปไหนใช่ไหม เราก็เขียนชื่อคลิปไปครับ ผมพิมพ์ว่า ขอดูคลิปก่อนครับ ผมก็จะเขียนว่า มาครับตอน
ใส่ให้ค่ะ
เยอะมากทำไม ดูด้วย แล้วก็เสร็จแค่นี้ครับ แล้วก็รอมันโหลดถึง100นะครับ ก็แค่นี้ครับแล้วก็เสร็จแล้วครับ แต่ถ้าเกิด คลิปใหม่ๆคงต้องสัก 2-3 เดือนเนี่ยครับถึงจะหาง่ายถ้าเกิดมาทำใหม่ๆเรานี้ไปค้นหาไม่นี่อาจจะยากหน่อยนะครับ ต้องให้มันเก่าๆก่อน ไม่ได้ไงวะ
ไม่มี
ดูไหมล่ะ
ไม่แต่ดาวเป็นชาร์จป่ะ
ลองเข้าดู
นะดาวเป็นชาร์จ
ลอย นานๆ คลิปต่อไปผมจะสอนโหลด เอ๊ะไม่เอาดีกว่าครับผมก็ จะ ทำอะไรก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องรอชมกัน
ไม่รอครับ
ผมก็มีคลิปไม่ค่อยเยอะมากครับ
ถ้า3 ล้านคลิป
ไม่เยอะมากกาไหน เพื่อนๆก็ลองไปดูการ์ตูนเรื่อง Sword Art Online กันนะครับ ก็การ์ตูนเรื่องนี้ก็สนุกอยู่
แต่ไม่หนุกเลยสำหรับผมกับพี่อาร์ต
วันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
เปลี่ยนผ้าแม่ได้ไปการ
ของพี่ฟิล์มกับพี่อาร์ตนะครับ
ประมาณนั้น
เรียนที่3มื้อจังอีปีด เร็วเร็ว ไปแล้วแว่นตายองอยู่หลัง
นานจังครับ
ลำโพงแม่น้ำจะไปอย่าล้ำลาย
รอจนกว่ามันจะเข้าหนึ่งแล้วครับ รอที่มันเขียนว่าประมวลผลแล้ว 95% ครับ พอมันครบ100แล้วเราก็จะเขียนว่าพร้อมดูแล้ว วิดีโอนี้พร้อมดูแล้ว นะครับขอบคุณครับเจอกันครับ